สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกจากเพจดีบูนปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นนะคะ ค่ะวันนี้นกจะพามาเยี่ยมชมบริษัทดีเน็ตเวิร์กนะคะ ซึ่งมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สงสัยว่าบริษัทของเราอยู่ที่ไหนนะคะ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่เขตมีนบุรีที่กรุงเทพมหานครนะคะ นี่เลยค่ะบริษัทดีเน็ตเวิร์กอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าตึกอ่าวานทองนะคะ ตามนกเข้าไปข้างในเลยค่ะ บริษัทของเราก็จะเปิดทำการตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันจันทร์นะคะ เวลา สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ ตามนกมาข้างในเลยค่ะ นี่
Normal temperature.
ตามนกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาบุคลากรออนไลน์นะคะ ของบริษัทดีเน็ตเวิร์กซึ่งในนี้ก็จะมีตัว สินค้าให้เราชมมากมายเลยนะคะแล้วตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่เวลามาเบิกของเราก็จะมาเบิกตรงนั้นค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวนกจะพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ เป็นไงบ้างคะบริษัทดีเน็ตเวิร์กของเรา ส่วนวันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย